ณดินแดนริมฝั่งโขงจังหวัดหนองคาย เมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของความเชื่อและวัฒนธรรม ทุกปีในช่วงของวันออกพรรษา เมืองเล็กๆแห่งนี้จะเปล่งประกายขึ้นอีกครั้ง กับมหกรรมงานระดับโลกที่รวบรวมทั้งความศรัทธา ความสุขและรอยยิ้มของผู้คนไว้ด้วยกัน นั่นก็คือเทศกาลบั้งไฟพญานาคโลก เรื่องราวของพญานาคตำนานแห่งลุ่มน้ำโขงที่เล่าสืบต่อกันมาหลายร้อยปี เชื่อกันว่าพญานาคผู้เฝ้ารักษาแม่น้ำโขงจะพ่นดวงไฟสีแดงอมชมพูพวยพุ่งขึ้นกลางลำน้ำโขงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษา
ความเชื่อเรื่องนี้เนี่ย จะเห็นได้ชัดอย่างเมืองหนองคายเนี่ยก็อาศัยพญานาคหรือบั้งไฟพญานาคเนี่ยออกพรรษาทุกปี วันเพ็ญสิบห้าค่ำจะมีบั้งไฟพญานาคขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วก็ไม่เลื่อนไปเป็นวันอื่นสิบห้าค่ำตรงไหนก็ขึ้นวันนั้นนะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องจริงที่เราเห็นยังอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์กันต่อไป แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็นร่องรอยอยู่ทุกวันในความเชื่อเรื่องพญานาคเนี่ย มันกลายเป็นวัฒนธรรมด้านความเชื่อไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคาไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนที่ไหนนะครับสร้างองค์พญานาคขึ้นมานี่มีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแม้กระทั่งต่างประเทศนี่ไปกราบไหว้บูชากันมากมาย ออกพรรษาแต่ละปีเนี่ยก็มีคนมาโดยไม่ได้นัดหมายกันมาเป็นแสนนะครับมาดูบั้งไฟพญานาคซึ่งปีนี้ก็ขึ้นสองร้อยกว่าลูกนะครับก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าก็ยังมีอยู่เพราะนั้นความเชื่อ น่าจะเป็นความจริงที่บ่งบอกมาจนถึงปัจจุบันนะครับแม้แม้กระทั่งเมืองหนองคายเนี่ยครับถือว่าเป็นเมืองพญานาคออกพรรษาทีไรก็มีคนหลั่งไหลมา
จากความเชื่อของชุมชนริมโขงกลายเป็นเทศกาลศรัทธาที่ผู้คนทั่วโลกรู้จักกับงานบั้งไฟพญานาคโลก วันนี้ไม่เพียงแต่เป็นพิธีทางศาสนา แต่ยังเป็นเวทีวัฒนธรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์ของคนไทยทั้งชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดหนองคายได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด แสงแห่งศรัทธา ลุ่มน้ำโขงสู่สายตาโลก Miracle of Naga The Essence of หนองคาย สองพันยี่สิบห้า โดยภายในงานมีขบวนแห่เครื่องสักการะบูชาพญานาคในงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกจังหวัดหนองคาย ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิดงาน กิจกรรมนี้จัดขึ้นบริเวณริมโขงและมีการรำบวงสรวงพญานาคโดยมีนักแสดงร่วมด้วย มีทั้งอาหารพื้นบ้าน งานหัตถกรรม และรอยยิ้มแห่งไมตรี อีกทั้งยังมีการแสดงแสง สี เสียง เปิดตำนานบั้งไฟพญานาค มหาพุทธบูชา นาคประทีป นาตนันทการ ทุกกิจกรรมล้วนสะท้อนให้เห็นถึงพลังของความร่วมมือและความศรัทธาที่หล่อหลอมคนหนองคายให้เป็นหนึ่งเดียวเมื่อยามค่ำคืนมาถึง ความเงียบสงบของแม่น้ำโขงกลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงอื้ออึงของผู้คน ทุกสายตาจับจ้องไปยังสายน้ำเบื้องหน้า รอคอยช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ดวงไฟสีแดงอมชมพู ลอยขึ้นเหนือลำน้ำโขงอย่างสง่างาม นั่นคือช่วงเวลาแห่งศรัทธาที่ทำให้ทุกหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียว หนองคายไม่เพียงเป็นเมืองแห่งศรัทธา แต่ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวริมฝั่งโขงที่งดงาม มีทั้งวัดเก่าแก่ วิถีชีวิตชุมชน และอาหารอีสานรสเด็ด ทุกมุมเมืองสะท้อนถึงความอบอุ่น ความเป็นมิตร และรอยยิ้มของผู้คน ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วยหัวใจแห่งศรัทธา เมื่อแสงแรกของวันใหม่ส่องเหนือสายน้ำโขงศรัทธาของผู้คนก็ยังคงสว่างไสวไม่เสื่อมคลาย นี่คือหนองคาย เมืองแห่งศรัทธา เมืองแห่งพญานาค เมืองที่หล่อหลอมรวมตำนาน วัฒนธรรม และหัวใจของผู้คนไว้ในแสงแห่งศรัทธานี้